ท็อปเปิดใจเต็มๆต้นเหตุฟ้องเพจดังขอกู้ชื่อเสียงกลับคืนแม่ไม่ควรเจอเรื่องแบบนี้ สาเหตุที่ต้องฟ้อง พระเอกท็อปจรณโสรัตน์เปิดใจถึงกรณีตัดสินใจฟ้องร้องดำเนินคดีกับเพจชื่อดัง เหตุถูกกุข่าวใส่ร้าย แถมพาดพิงคุณแม่ตนในเรื่องไม่จริงจนเครียดและล้มป่วย โดยท็อปจรณได้ออกมาเปิดใจโดยบอกว่า จากประเด็นที่เพจดังได้เขียนข้อมูลทำให้ตนเองถูกโยงชื่อเข้าไปเกี่ยวข้องสร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงให้กับตนเองและครอบครัวเจ้าตัวขอกู้ชื่อเสียงกลับคืนมาเพราะเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริง ซึ่งได้แจ้งความที่สถานีตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไร พอเห็นข่าวที่มันกระจายออกไปก็เริ่มตกใจ และพอเข้าไปอ่านคอมเมนต์ก็กังวลใจมากเลย เพราะมันพาดพิงถึงคนในครอบครัว มันคือเรื่องราวของเราตามที่เขาพูดถึงไหม ผมว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระด้วยซ้ำ มันไม่มีมูลความจริงเลยส่งผลกระทบอะไรกับตัวเราเองและครอบครัวบ้าง ต้องบอกจริงๆเลยกดดันมากนะครับ และค่อนข้างเครียดมาก เพราะว่าครอบครัวเราไม่เคยเจออะไรแบบนี้ ผมเข้าใจการที่เราเป็นบุคคลสาธารณะ มันมีข่าวก็เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าคนในครอบครัวเราไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงเลย และต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้มันไม่ควรเลย มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมและครอบครัวตัดสินใจที่จะดำเนินคดีกับเพจต้นตอของเรื่องนี้ ผมว่ามันถึงจุดที่ผมเองต้องลุกขึ้นมาปกป้องครอบครัวแล้ว แล้วก็ผมว่าไม่ใช่แค่ผมที่เจออะไรแบบนี้ ยังมีคนอื่นครอบครัวอื่นที่โดนตัดสิน โดยโซเชียลบูลลี่ ซึ่งมันไม่สมควรจะเจอ ไม่ควรที่จะต้องมีใครเจอเหตุการณ์แบบนี้ และผมรู้สึกว่าคนที่ปล่อยข่าวเท็จต้องได้รับผลของการกระทำครับจากนั้นท็อปยังเผยอาการป่วยของคุณแม่ผ่านทาง IG Story ว่าตอนนี้อาการปลอดภัยและดีขึ้นมากแล้ว ขอบคุณที่ทุกคนเป็นห่วงและให้กำลังใจครอบครัวตนและคุณแม่มาโดยตลอด